มาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้แหละนะครับ ควรคู่กับคำว่า โจทย์ดีไม่จำเป็นต้องยาก แล้วโจทย์ยากก็ไม่แน่ว่าจะเป็นโจทย์ที่ดีนะครับ เรามาดูพร้อมกัน A แทนความยาวส่วนโค้ง นะครับของวงกลมที่วัดจากจุด 20อ้าวอย่างนี้แปลวงกลม 2 หน่วยนี่นา ไปยังจุดลบรูท3กับ y โดยที่ y เป็นบวก อ๋อ แปลว่า quadrant 2แน่นอน x ลบ y บวก มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดอัลฟาเรเดียนงั้นเดี๋ยวเราหาค่าอัลฟาก่อน หายังไงค่าอัลฟา อ่ะเรามาดูสามเหลี่ยมรูปนี้ ขออนุญาตตั้งชื่อละกันเป็นสามเหลี่ยม O M N สามเหลี่ยมมุมฉาก นะถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางอัลฟามุมนี้ก็ต้องเป็น180ลบอัลฟา นึกภาพออกปะ เขาบอกว่าจุด M มีพิกัดเป็นลบรูท3กับ y แปลว่าความยาวตรงเนี้ย ก็ต้องยาวรูท3นะไม่ต้องเอาเครื่องหมายนะครับ ส่วนรัศมี OM เนี่ยมันกลาง2หน่วยอยู่แล้วเพราะวงกลมนี้เป็นวงกลมรัศมี2หน่วย นึกภาพออกปะตรงเนี้ย2หน่วย นะเพราะฉะนั้นเส้น MO ก็ต้องเท่ากับ2ด้านไหนกับด้านไหนเนี่ย ด้านนี้เราเรียกว่าด้านชิดถูกปะ ด้านนี้เราเรียกว่าด้านฉากเอ๊ะตรีโกณตัวไหนนะมีคำว่าชิดกับคำว่าฉาก cos นั่นเอง cos 180ลบอัลฟาเท่ากับชิดส่วนฉาก ไอ้ cos 180ลบอัลฟาเนี่ยเราเขียนเป็น cos pi ลบอัลฟาก็ได้ ชิดก็คือรูท3ฉากก็คือ2ไอ้ cos pi ลบอัลฟานะครับใช้การยุบมุมเทียบแกน x มันจะยุบเป็นลบ cos อัลฟา cos อะไรได้ลบรูท3ส่วน2เอาละอยู่ที่ว่าตรีโกณน้องแม่นแค่ไหน cos อะไรได้ลบรูท3ส่วน2 cos อะไรได้รูท3ส่วน2ก่อนอะ cos 30หรือพายส่วน6ถูกไหมครับแต่ cos เป็นลบก็อยู่ quadrant 2นะ quadrant 2คือพายลบพายส่วน6กับ quadrant 3ครับก็คือพายบวกพายส่วน6แต่จุด M อยู่ quadrant 2นะครับ นี่ครับ แปลว่าอัลฟามีค่าเท่ากับ5พายส่วน6อ่ะตรงนี้พี่ได้ละ นะว่าอัลฟาเท่ากับ5พายส่วน6นะตอนแรกเนี่ยพิจารณา รูปที่1นะครับใช้ข้อมูลจากรูปที่1หาอัลฟาให้ได้ก่อน นะครับตอนนี้ได้มาแล้วอุ้ย ว่าอัลฟาเป็น5พายส่วน6ต่อมา มาพิจารณารูปที่2 เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งพิจารณารูป2เอารูปแรกให้จบก่อน นะครับรู้ว่าอัลฟาเป็นพายส่วน6แต่ที่พี่อยากจะหาคือความยาวส่วนโค้ง นะครับเพราะว่าจากนี่ เนี่ย มาถึงเนี่ยยาว a หน่วยซึ่งจะมีค่าเท่ากับจากนี่ มาถึงนี่เลย เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมโยงเนี่ยระหว่างรูปแรกกับรูป2คือความยาวส่วนโค้งที่บอกว่ายาว a หน่วย น้องครับคุ้นๆหรือยัง มันมีสูตรอะไรครับที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวส่วนโค้งกับมุมที่จุดศูนย์กลาง อันนี้แหละคือจุดที่ข้อสอบไม่ได้ออกมานานมากแล้วนั่นคือ นิยามของคำว่าเรเดียน นี่ บางคนเรียนตรีโกณเนี่ยโห ท่องสูตรได้เป็นร้อยสูตรแต่นิยามเรเดียนลืมไปหมดแล้วนะครับเวลาหนูต้องเรียนนิยามเรเดียนเนี่ยพี่จะชอบยกตัวอย่างเป็นพิซซ่า นะเห็นภาพชัดสุด สมมุติว่าขอบชีสเนี่ย ยาว s หน่วย นะแล้วมุมที่รองรับขอบชีสเนี่ยกลางเซตา และรัศมีของพิซซ่านี่คือ r นะครับหนูจะได้ว่านิยามเรเดียนเนี่ยเซตาเท่ากับ s ส่วน r นะเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าจริงๆแล้วเรเดียนไม่มีหน่วยกำกับนะลูก เพราะหน่วยมันตัดกันหมดเห็นนะ s มีหน่วยเป็นเมตร r มีหน่วยเป็นเมตรหน่วยมันจะตัดกันหมด นะครับอันนี้คือ มุม อาจจะเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางก็ได้ นะมีหน่วยเป็นเรเดียน s คือความยาวส่วนโค้ง หน่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับหน่วยจะเป็นเมตรเป็นฟุตอะไรก็แล้วแต่ r คือรัศมี เห็นไหมครับแต่หน่วยมันจะตัดกันหมด นะนี่คือนิยามของเรเดียนเอามาใช้กับข้อนี้ครับ นะจาก เซตาเท่ากับ s ส่วน r งานนี้เซตาครับมุมที่จุดศูนย์กลางคือ5พายส่วน6ความยาวส่วนโค้งคือ a รัศมีคือ2คูณไขว้ไป อ๋อแปลว่า a จะยาว ตัด5พายส่วน3เอาละ รู้ความยาวส่วนโค้งแล้วครับ ว่าความยาวส่วนโค้งเนี่ย a เท่ากับ5พายส่วน3นะเป็นตัวเชื่อมโยงไปฝั่งเนี้ยก็5พายส่วน3ด้วย ต่อมาเราก็มาพิจารณารูปที่2จากนิยามเรเดียนเหมือนเดิม ว่าเซตาเท่ากับ s ส่วน r แต่งานนี้มุมที่รองรับส่วนโค้งในรูปที่ 2 กลายเป็นเบต้าไปแล้ว นะความยาวส่วนโค้งก็คือ a รัศมีคือ 1 เพราะรูปที่2เนี่ยเป็นวงกลม 1 หน่วย นะครับจบ เพราะเบต้าก็เท่ากับ a a คือเท่าไหร่ครับ5พายส่วน3เห็นไหมครับแค่นี้เอง หนูก็ได้มาครบแล้วทั้ง อัลฟาและเบต้า โจทย์ถามอะไรลูก cos อัลฟาบวก sin เบต้า อันนี้ก็ง่ายแล้วเป็น cos 5พายส่วน6บวก sin 5พายส่วน3นะความจริงควรจะคิดในใจได้เลย นะเพราะทั้ง2ตัวเนี่ย ไม่ยากเป็นมุมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว quadrant 2 cos ติดลบ อันนี้ไป quadrant 4แล้ว sin ก็ติดลบ นะตอบลบ root 3ส่วน2ลบอีก1ส่วน2เอาตรงนี้ดีกว่า ไหนดูซิตรงกับ choice ข้ออะไร เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่หนึ่งคิดอะไรผิดไปเนี่ย อ๋อไซน์60มันรูท3ส่วน2 <laughs> นะโทษไซน์60มันรูท3ส่วน2ตาย นะถ้ามี choice เมื่อกี้ มี choice ด้วยใช่ไหมตาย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  <laughs> นะรีบไปหน่อย นะครับ cos 30 root 3ส่วน2 sin 60ก็ root 3ส่วน2นะครับลบ root 3ลบ root 3ส่วน2แล้วลบอีก root 3ส่วน2ก็เป็นลบ root 3นะ sorry ต้องตอบ choice ข้อ1นั่นเอง เป็นไง ถ้าถามพี่ว่ายากไหมพี่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันเล่นตรงนี้ครับ มันเล่นตรงนิยามเรเดียน นะซึ่ง ถ้าพี่จำไม่ผิดแน่ๆข้อสอบ PAT หรือ9สามัญยังไม่เคยออกเลยนิยามเรเดียน นะครับผมอ่ะฝากไว้ให้คิดนะครับอีกครั้งนะครับโจทย์ดี ไม่จำเป็นต้องยาก โจทย์ยากก็ไม่แน่ว่าจะเป็นโจทย์ที่ดีนะแต่ยืนยันว่าข้อนี้โจทย์ดีนะครับไม่ยากมาก เห็นนะคิดเลขไม่เยอะตอนสุดท้ายไม่นับ ตอนสุดท้ายพี่หนึ่งเบลอเอง <laughs> ผ่านไป